สวัสดีครับ มอสจากช่องนักวิ่งมีกล้ามนะครับ วันนี้นะครับผมมีรองเท้าหนึ่งคู่มานำเสนอนะครับ เป็นรองเท้าสำหรับนักวิ่งระยะไกล หรือว่าจะเป็นนักวิ่งที่เพิ่งมาเริ่มวิ่งสายสุขภาพนะครับ ก็คือเป็นรองเท้าสาย support นั่นเองนะครับ ซึ่งขอเท้าความอย่างนี้ก่อนนะครับว่ามันมีครั้งหนึ่งที่ผมไปวิ่งที่สนามกีฬา แล้วก็มีน้องคนหนึ่งเนี่ยมาทักว่าพี่ครับพี่ช่วยแนะนำรองเท้าให้ผมสักหนึ่งคู่ได้ไหม ผมลองใส่ทั้งของแบรนด์สามขีดก็แล้วแบรนด์เครื่องหมายถูกก็แล้ว แต่ว่าผมยังไม่เจอรองเท้าที่มันเหมาะสมกับเท้าของผมเลย ผมก็เลยแนะนำรองเท้าไปหนึ่งคู่นะครับ เป็นรองเท้าที่เป็นรองเท้านอกกระแสครับไม่ได้เป็นแบรนด์ดังมากในไทย แต่ว่ามันค่อนข้างดังในประเทศจีนนะครับ ก็คือรองเท้ารุ่น X-tep นะครับ เป็น X-tep หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ ที่ผมแนะนำน้องเข้าไป ปรากฏว่าพอน้องเขาได้ลองใส่แล้วน้องเขากลับชอบนะครับ แล้วก็บอกว่ามันเข้ากับเท้าเขามากๆเลย วันเนี้ยผมก็เลยอยากจะลอง เอารองเท้า X-tep มาแนะนำอีกสักหนึ่งคู่ เพราะว่าไอ้คู่ที่แล้วเนี่ยมันเป็นรองเท้าสำหรับ วิ่งเร็วนะครับ X-tep หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้นะครับ ใส่ดีเหมือนกันนะครับ รุ่น หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ สองจุดศูนย์ มีแผ่นคาร์บอนด้วย แล้วก็ราคาแค่ สามพัน กว่าบาทเองนะครับ แต่ทีเนี้ยคู่เนี้ยมันไม่ได้มีแผ่นคาร์บอน แล้วก็ไม่ได้เป็นรองเท้าสำหรับวิ่งเร็วนะครับ ผมจะลองเอารองเท้าจาก X-tep นี่แหละเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นรองเท้าสายสุขภาพมาแนะนำดูนะครับว่าไอ้คู่ที่ใช้วิ่งเร็วอ่ะมันใส่ดีแล้ว แต่อยากรู้ว่าไอ้ถ้าเป็นคู่ support ของบริษัทเนี่ยมันจะใส่ดีหรือเปล่า รองเท้า X-tep เนี่ยผมก็ต้องขอแนะนำบริษัท X-tep นิดนึงนะครับ เผื่อจะเป็นบริษัททางเลือกให้กับคนที่อยากจะลองรองเท้ารุ่นใหม่ๆนะครับที่มันอาจจะเข้ากับตัวเราได้ดีกว่า บางทีเนี่ยแบรนด์ดังๆในประเทศไทยมันมันดังก็จริงแต่มันไม่ได้เหมาะกับเท้าของเรานะครับ ผมก็เลยอยากจะเสนอ X-tep ให้ลองดูนะครับเผื่ออาจจะชอบก็ได้นะครับสำหรับ X-tep นะครับก็เป็นแบรนด์ชุดกีฬาชั้นนำของประเทศจีนนะครับ ซึ่งมีเครือข่ายมากกว่า หกพันหนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศเลยนะครับในจีนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่ดังในประเทศจีน แล้วก็เป็นที่นิยมของนักวิ่งในประเทศจีนเลยนะครับ โดยเฉพาะมีอยู่หนึ่งรุ่นก็คือรุ่น X-tep หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ ที่นักวิ่งจีนหลายๆคนนะครับเลือกที่จะเอาไปใช้ในการแข่งขันวิ่งมาราธอนงานใหญ่ๆอาทิเช่นนะครับนาสเลตเวลดูนะครับเป็นนักวิ่งระยะมาราธอนของผู้หญิง เขาเลือกใช้รองเท้ารุ่น X-tep หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ นะครับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ทำลายสถิติของตัวเองในเวลา สองชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะครับหรือจะเป็นฝ่ายชายก็จะมีดองกาวเจี้ยนวิ่งได้สถิติผู้ชายที่ดีที่สุดของประเทศจีนนะครับในงานมาราธอนชิงแชมป์โลกด้วยเวลา สองชั่วโมง สิบเอ็ด นาทีนะครับสองนักวิ่งเนี่ยก็เลือกที่จะใช้รองเท้าจากค่าย X-tep ในการแข่งขันนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่า X-tep จะมีสำหรับนักวิ่งขาแรงอย่างเดียว นักวิ่งสายแข่งขันอย่างเดียวนะครับ X-tep ก็ยังมีรองเท้าที่เหมาะสมกับนักวิ่งหลายๆประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิ่ง beginner มือใหม่ หรือจะเป็นนักวิ่งมือสมัครเล่น หรือจะรวมไปถึงนักวิ่งมืออาชีพเลยนะครับใน X-tep เนี่ยก็มีรองเท้าให้เราเลือกมากมายนะครับซึ่งพี่ๆนักวิ่งทุกคนก็สามารถเข้าไปเลือกชมในเว็บไซต์ของ X-tep ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ก็ไปเลือกรองเท้าที่มีความเหมาะสมกับการวิ่งของเราเองดูนะครับต่อไปนะครับผมจะไปพารองเท้าคู่ที่ผมเลือกมาให้พี่ๆนักวิ่งได้ดูนะครับนั่นก็คือรองเท้ารุ่น Xtep Reactive Coil Pro ครับ สาเหตุที่เลือกรองเท้าคู่นี้ขึ้นมานะครับ เพราะด้วยรูปทรงเลยครับ อันดับแรก รูปทรงจะมีลักษณะเป็นกลวงนะครับ ที่ไม่เหมือนใครนะครับ ไม่เคยเห็นได้จากค่ายอื่นมาก่อนนะครับ ก็จะมีรูปกลวง ที่คอยรองรับแรงกระแทกจากการที่เราลงน้ำหนักเท้าลงไปสัมผัสกับพื้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณสมบัติของรองเท้าคู่นี้จะมีอะไรบ้างนะครับ คุณสมบัติของรองเท้าคู่นี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Double Dynamic Foam นะครับ หรือพื้นรองเท้าชั้นกลางนะครับ ที่มีชื่อว่า อี ที พี เอส ไอ ยู ตัวนี้จะเป็น Dynamic Foam นะครับ ที่ผลิตขึ้นด้วยกระบวนการฟองแบบพิเศษทำให้มันมีความทนทานต่อแรงที่มันสะท้อนกลับนะครับ ในขณะที่เราวิ่งนะครับ ในขณะที่เราสัมผัสพื้น นอกจากนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันจะมีการออกแบบโครงสร้างนะครับ เป็นแบบกลวงที่ไม่เหมือนใครนะครับ ไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ แล้วก็ช่วยนะครับในการรองรับแรงกระแทกนะครับ แรงกระแทก นะครับ ที่สำคัญนะครับ มันยังมีความยืดหยุ่น แล้วก็มีความสบายนะครับ ด้วยพื้นโฟมที่เขาผลิตขึ้นมานะครับ ตัวโฟมตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆตัวโฟมของรุ่นที่ใช้ทำความเร็วนะครับ ก็คือ X-tep หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ก็จะเป็นตัวโฟมที่คล้ายๆกันนะครับ ข้อเสียอย่างเดียวของตัวนี้คือ ไม่ควรให้มีเศษอะไรที่มันคมนะครับ เศษที่มันแหลมคมเข้ามาบาด เพราะว่ามันจะทำให้รองเท้าเสียหายนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยผมใส่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็โดนมาแล้วนะครับ หนึ่งแผลตรงนี้นะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เปราะบางขนาดนั้นนะครับ อย่างที่สองนะครับสำหรับคุณสมบัติของรองเท้าคู่นี้ก็คือเรื่องของ upper ครับ upper ที่มีความบางนะครับ ตัวนี้มีชื่อ upper ว่า Mono Yarn นะครับ ระบายอากาศได้ดี แล้วก็ลดความอับชื้นนะครับ ในเวลาที่เราเหงื่อออกมากๆเนี่ย ก็ช่วยให้เหงื่อของเรามันระบายได้ดี แล้วก็แห้งได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ รองเท้าคู่นี้ก็ด้วยเนื้อผ้า upper แบบนี้นะครับ ก็จะมีความเหมาะกับคนที่ชอบวิ่งในอากาศที่มีความร้อนนะครับ ก็จะช่วยระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เนื้อผ้า upper เนี่ยโปร่งกว่าตัว X-tep หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ อีกนะครับ ระบายอากาศได้ค่อนข้างที่จะดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูตรงพื้นรองเท้านะครับ อันนี้ก็รองเท้าจะเก่านิดนึง เพราะว่าผมเพิ่งมารีวิวหลังจากเอาไปใส่ลองรันมานะครับ ตรงพื้นรองเท้านะครับ ก็จะมีตัวอักษรเป็นตัว X นะครับ เป็นยางที่เอ่อผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวยางมันมีชื่อว่าอะไรนะครับ แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวยางที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ตอนที่ผมไปวิ่งมาก็รู้สึกว่ามันเกาะถนนได้ค่อนข้างดี แล้วก็ไม่ลื่นนะครับ ไม่ลื่น ต่อไปนะครับในส่วนของแผ่นรองส้นนะครับ แผ่นรองส้นสามารถถอดซักได้นะครับ แผ่นรองส้นตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า Soft Pad Cool นะครับ Soft Pad Cool สิ่งที่แตกต่างก็คือ เอ่อ ด้านล่างครับ มันจะเจาะเป็นรูนะครับ แผ่นรองส้นค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับ นิ่มแล้วก็น่าจะช่วยเรื่องระบายอากาศได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเหงื่อเนี่ยนอกจากมันจะออกหน้าเท้า มันก็ยังออกหลังเท้าด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไอ้ที่เขาเจาะเป็นรูเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะช่วยในการระบายอากาศ ระบายอากาศ ระบายความร้อนได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าเนี่ยชอบมากนะครับ เพราะว่าลิ้นรองเท้าเนี่ยจะรู้สึกว่าลิ้นรองเท้ามันค่อนข้างนิ่มนะครับ มีความนิ่มมากๆเลย แล้วก็ไม่บาดเท้าแน่นอนนะครับ ลิ้นรองเท้าแบบนี้ตรงนี้ก็คือทำได้ดีเหมือนกับรุ่นเก่าเลยนะครับ รุ่นเก่าก็ลิ้นรองเท้านิ่มแบบนี้นะครับ เขาก็เอาลิ้นรองเท้าแบบเดิมมาใช้นะครับ แล้วก็ส่วนตรงส้นนะครับ ก็จะมีตัวล็อกส้นนะครับ ที่จะทำให้เรามีความมั่นคงในการวิ่งได้ดีนะครับ ส้นของเราไม่เคลื่อนไหวนะครับ ส่วนเรื่องของน้ำหนักนะครับ คู่นี้เนี่ยน้ำหนักก็จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า กรัมนะครับ สำหรับไซส์ของผมก็คือไซส์ ยี่สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า กรัม แล้วก็ส่วนของความหนาก็คือ midsole นะครับ midsole จะมีความหนาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก มิลลิเมตรนะครับ ก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ตอนใส่ครั้งแรกก็รู้สึกว่าสูงนะครับ ดีไซน์รูปทรงก็ยังคงมีความเป็น Xtep นะครับ ก็คือการแทรกนะครับ ตัว X ลงไปในรองเท้านะครับ ในส่วนต่างๆ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Xtep นะครับ ตรงนี้ที่สังเกตเห็นก็จุดร้อยเชือกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตรง upper นะครับ หลายตัวเลย แล้วก็ตรงส้นเท้าก็มีนะครับ ส้นเท้าก็มีสองฝั่งนะครับ แล้วก็พื้นรองเท้าเนี่ยก็เพียบเลยนะครับ ก็เป็นการดี เป็นการออกแบบดีไซน์ให้โชว์ความเป็น Xtep นะครับ ที่ชอบมากๆ อย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของรูปทรงที่บอกเลยครับว่ามันเป็นกลวงตัว X ที่ไม่เหมือนใครนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะดูดีไซน์ผมตอนผมได้รองเท้าผมบอกว่ารองเท้าจากโลกอนาคตนะครับ ก็คือดีไซน์ล้ำไปอีกนะครับ ครับนี่ก็เป็นหลังวิ่ง สิบสี่ กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูพื้นรองเท้าก่อน วิ่งไปประมาณ สิบสี่ สิบห้า โลนะครับรวมจ็อก รองเท้าก็ยังดีอยู่นะครับ ความรู้สึกมันก็จะแข็งๆนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมรองเท้าคู่นี้มันถึงเหมาะสำหรับคนวิ่งระยะไกลนะครับ เพราะว่าตอนที่วิ่งลงเท้าใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่นักวิ่งวิ่งเร็วเขาก็จะลง ลงที่หน้าเท้า ปลายเท้าด้านหน้าอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ารองเท้าคู่นี้มันไม่ได้ทำมาสำหรับให้วิ่งเร็วเนี่ยลองดูพอเราโยนนะครับ ลงมา ถ้าเราโยนแล้วเราลงรองเท้าด้วยหน้าเท้าเนี่ย สังเกตว่ารองเท้ามันจะล้มนะครับโยนด้วยปลายเท้า นะแต่รองเท้าระยะไกลเนี่ยส่วนใหญ่มันจะทำมาเพื่อนักวิ่งที่ลงกลางเท้าจนถึงส้นเท้านะครับเดี๋ยวเราลองโยนแบบกลางเท้าดูนะครับ ก็ยังล้มอยู่นะครับแต่มันก็ยังดีกว่า มันก็ยังดีกว่าลงปลายเท้านะครับ เพราะถ้าปลายเท้าเนี่ยล้มแน่นอนนะครับ แต่ถ้ากลางเท้าเนี่ยมันยังพอมีแรงรับบ้าง ทีนี้ถ้านักวิ่งที่วิ่งระยะไกลจริงๆ หรือนักวิ่งที่วิ่งเพื่อสุขภาพก็จะลงส้นเท้าเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าตอนที่ลงส้นเท้าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยมันจะดู มันจะดูแข็งแรงแล้วก็ดูไม่ล้มง่ายเห็นไหมครับเนี่ยถ้าเราลงด้วยส้นเท้าเนี่ย เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้มันก็เหมาะสำหรับคนวิ่งระยะไกลจริงๆนะครับเนี่ยไม่ว่าจะโยนกี่ครั้งก็แทบจะไม่ล้มเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบวิ่งระยะไกลหรือว่าเป็นมือใหม่ที่มาวิ่งเพื่อสุขภาพนะ เราจะวิ่งแล้วก็ลงส้นเท้าเป็นหลัก เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ก็เหมาะสมนะครับสำหรับคนที่วิ่งระยะไกล แล้วก็คนที่จะวิ่งเพื่อสุขภาพ ส่วนคนที่วิ่งทำความเร็วก็ยังไม่แนะนำนะครับรองเท้าคู่นี้เพราะเนี่ยถ้าเราลงส้นเท้าเนี่ยแทบจะ แทบจะรองรับอะไรเราไม่ได้เลยนะครับนะ ลงส้นเท้าดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับ